รถมันจะพังนี่หว่าคุณ จะพังแล้วคุณจะพังจะพัง โอ้โหดอกเนี้ยพังแน่
เอ็มก็
บอกเลยดอกนี้แรงดอกนี้แรงมาก ดอกนี้แรงมากกูบอกเลยคันหน้าคันหน้านี่คนเดียวเนี่ยคนเดียวเนี่ยนี่อันนี้
แรงจริงพี่แรงจริงแรงจริงแรง
เออแรงจริงเดี๋ยวมึงพังแน่กลัวมึงด้วยกูบอกให้ เฮ้ย
เฮ้ยไม่ใช่เพื่อนเราไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ตำรวจเหรอ
ตำรวจไอ้สัตว์
อ้าวเฮียไปมาไปเราโดนลุมไล่อะ ว่าไม่ใช่ไล่คุณกลับดีกว่า
กูกลับไอ้เหี้ย
ไม่คุ้มไม่คุ้มแล้วไม่คุ้มแล้ว
กูว่ามันชนกูจังเลยไอ้เหี้ย
นั่นเลยกูคิดว่าโทนี่ไอสัตว์
นี่เราได้ย้ำอาวุธมันปะวะเพื่อน
ย้ำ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 เพื่อนย้ำน่าจะหลายชิ้น
เหี้ยเมื่อกี้ไปช่วยเหี้ยต้ามา ช่วยเหี้ยต้ามาอย่างนานเลยกูไอ้เหี้ยนุกอะ
ถ้าเยี่ยสุดๆคือถ้าไฟเมื่อกี้ถ้าเยี่ยสุดๆเลยนะคือมันไม่เอาคนไม่บัวมาแค่นั้นเอง
ไอ้เหี้ยนุก
ถ้าเยี่ยสุดๆนะ แต่ถ้าเป็นตามแผนอะก็คือคนมีอาวุธหายไอ้คนไม่มีบัตรประกันหายมา10 คน13 คนอะโดยประมาณเพื่อน
เลยเหรอ
เออเป็น10เป็น10หายไป10แล้วปากฉลามหายด้วยถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะ กลับดีกว่าคุณอย่าอยู่ตรงนี้ดีกว่า ว่า
เหมือนมันจะชนไม่ระเบิดว่ะเพื่อนกูว่า
ร้องไห้เลยอ่ะ
มันมีที่กั้นอยู่
ร้องประตูใส่มันนะ
ร้องเลยไม่ร้องเลยเล่นอยู่เลย
เมื่อกี้มันร้องมันเดินฟ้องเขาให้เขาเปิดตู้ให้
เฉยแล้วแบบนี้คือสมัยก่อนมันเป็นแบบนี้เหรอวะเพื่อนที่แบบว่าเราไม่รู้ว่าเขาถืออาวุธหรือเปล่าใช่ปะ
ตา
โอ้ยเจ็บ
ใช่ไหม ใช่ป่ะเพื่อน ไอ้ออยไฟม่วงนี้ไฟม่วงนี้ไฟม่วงเนี่ย
เออเอาไฟนี่ก่อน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 ไฟเนี้ย เออเอาไฟเนี้ยเออไฟเนี้ย
เต็มเต็มเต็ม
เอาไปอีกเอาไปอีกเอาไปอีก
เต็มเต็ม
เออไฟนี่ก่อนไฟนี่ก่อนเอาไฟนี่ก่อน
เอาไปอีก
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าไฟสีม่วง เหิน ว่าไงนุก
เออเล็มๆออกตู้เล็มๆออกตู้มากูเจอพอดีอ่ะกูมารับไอ้แซมอ่ะ
นุกว่าไงเพื่อน เอาดิเอามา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 
ตายแล้ว เออ กำลังไปกำลังไป
เออ ไอ้นุกเจอเร็วๆออกตู้มา อันนี้ย้ำของจริงเฮ้ยตำรวจนะคุณ ไม่ใช่เพื่อนนะไม่ใช่เพื่อน ไปเลยไปเลย
เราจะพัง อุ้ย
อันนี้เล็มใช้ปากฉลามมาไว้คุณหรือไม้วะไม้ใช่ปะ
ไม้เพื่อน
ไม่แล้วเขามีปากหลามปะ
ไม่ชัวร์ว่ะเพื่อน
งั้นเขาน่าโดนย้ำไม้แหละเพราะเนี่ยได้มาแล้ว คุณค่ะลูก
เฮ้ย เสียงลูกพี่กว่าเมื่อกี้
เออ ค่ะลูกไปค่ะไป
ปลดเข็มขัดแล้วค่ะ
เชี่ยกล่องซ่อมกูหมด
คุณเก็บรถดีก็ได้นะเว้ยกูมีให้มึงเพื่อน แล้วพี่หลบผมจะต้องทำงาน จะไปน้อง ทำอะไรคะลูก
ได้เล็มๆมาแบบไม่มีอาวุธ
ทำอะไรอะพี่
แฟนมึงหลุดไหมห่อไอ้ติ๊บ
ด้วยตี
เขาน่าจะไม่เหลืออะไรแล้วนะพี่เพราะว่ารอบแรกผมก็เป็นคนอุ้มหายไปนะ
อ้าวรอบแรกเป็นคนอุ้มเหรอ
ใช่รอบแรกผมเป็นคนอุ้มไง
วันนี้ได้มาอีกรอบอะบอกมาช่วยแซมมาเจอ
ไม่ได้เป็นหมัดเปล่าแหละ เพราะว่ารอบแรกผมเอาเข้าไปกับพี่ก๊อต แล้วเมื่อกี้ก็เข้าไปอีกรอบหนึ่งก็น่าจะ
เมื่อกี้
มึงเป็น
หมดแล้ว
เขาไม่หยิบประกัน
อะไรวะตำรวจ
ไม่ทันเหรอวะ
การพี่ก็ว่ารอบตรงนี้ที่เราเป็นลงเป็นคนลงมาเบรกเขาตรงนี้ไง
นี่ตำรวจเขาอ้อรอด้วย
เออ
อย่าเอาแม่งสัสๆเลยไปคุณ
เฮียมันยิงยาอีกแล้วไอ้เฮียกูเพิ่งซ่อมเสร็จไอ้สัตว์
โหแตกสี่เลยดีกว่า
แววยาไอ้กูไปเอาของซ่อมนึง
ทะเลนชิบหาย
พี่เศร้าแล้วก็กลับมายิงใหม่
เฮ้ยวิลลี่คันนี้เออคันนี้เอาก่อนเลยเอาก่อนเลยเออเอาก่อนเลยเอาก่อนเลยเออคันนี้ก่อนเลยคันนี้ก่อนเลยเออเอาก่อนเลยเอาก่อนเลยน้องเอาก่อนเลย
รัดเข็มขัด
มึงเอาแม่งดิ
เออเอาแน่
ปลดเข็มขัดแล้วค่ะ
อ้อชิบหาย เฮ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ข้างหลังข้างหลัง
อันนี้ลงน้ำของจริงเล่นเหรอทะเลนมุมกับกูทะเลนมุมกับกูอ่ะลง
เรียบร้อย
รัดเข็มขัด
กูสลับเบาะได้
ว่ายน้ำหรออ่ะ ถามหน่อยว่ายน้ำเปล่าเรียบร้อยไปเลยจ้า
ไปน้ำแล้ว ซ่อมได้คุณซ่อมได้เพื่อนแล้วมึงจะซ่อมอ่ะ ไม่ต้องซ่อมไม่ได้เพื่อนขึ้นมาอ๋อคุณซ่อมให้ปะ กูเห็นแม่งกลับมายิงมึงอีกเฮียตรงเนี้ยมาอีกแล้วเฮียนะมานะ
มันมาอีกแล้วไอ้เหี้ยนี่
มาเนี่ยมึงเอามาดิชนรถมาดิชนรถมันลงน้ำมาดิ
ไอ้เหี้ยนี่มันกวนตีนด้วย
เพื่อนมาใครพี่
เออมันทะเลนมันทะเลนมันไม่สนใจศพแล้วมันอยากเล่นกับเราแล้วตอนเนี้ย
เออมึงขับเลยขับเลยเพื่อน
ไม่ได้กูดูแล้วมันอยากเล่นกับเราแล้วมันไม่ได้สนใจศพแล้ว
ฮัลโหลครับ
เฮ้ย
ครับ ครับว่าไงครับ
ชี้แจงอย่างนี้ครับคือ
ได้ครับ
เคสที่ครับมันต้องเป็นใน
อุ้ยโอ้ย
เคสอุ้มตำรวจครึ่งหนึ่งอะครับ
ก่อนชี้แจงผมว่าคุณนายกต้องคุยกับเขาก่อนไหม ผมจะตายเนี่ยโดนชนรถเนี่ย
โทษทีไม่เห็นนายกโทษทีครับโทษทีครับ
แต่ผมชี้แจงเขาแป๊บนึงนะครับ
โอเค
ครับ
อะไรคือรถ
ได้
ก็คือ
ตำรวจผมตกไปด้วยเนี่ย
เคสอุ้มตำรวจครึ่งหนึ่งอะครับมันต้องเป็นในลักษณะของการอุ้มแบบอุ้มเอ๋อครับไม่ใช่แบบว่าอุ้มแล้วไปวางครับถ้าไปวางมันจะเข้าข่ายจับศพลอยน้ำครับซึ่ง
ครับ นี่ผมให้น้องขับออกไปแล้วนะครับให้น้องขับออกไปหมดแล้วนะ
ซึ่งปัจจุบันยังมีอยู่ข้างบนครับ
มีเหรอครับมันเพิ่งได้มาใหม่หรือเปล่าครับเพิ่งได้มาใหม่หรือเปล่าเพราะว่ามันมีได้มาใหม่อีกครับ
มันเป็นศพเก่าครับผมดูอยู่
อ๋อถ้าเป็นศพเก่าคืนไปได้เลยครับถ้านายกว่างั้นก็คืนไปได้เลยครับไม่ว่ากัน ถือว่ามันเป็นกากศพอะครับก็เอาคืนไปได้เลย
ครับผม
แบบนี้ดีไหมครับจะได้แฟร์ๆทั้งคู่
ได้ครับวันนี้ได้ไม่มีปัญหา
ได้ครับโอเคครับ เดี๋ยวผมไปบอกให้เลยครับ เฮ้ยเคลียร์ก่อน เฮ้ยศพตำรวจพวกมึงไม่ยอมอุ้มกันอ่ะเขามาเอาคืนนะเว้ยที่อยู่เนี่ยต้องเอาคืนเขา เฮ้ยเพื่อนศพตำรวจ4 คนตรงนี้ต้องคืนเขานะเพราะว่าเขาบอกมึงไม่ยอมอุ้มกันอ่ะเนี่ยอันเนี้ยมึงไม่ยอมอุ้มกันอ่ะต้องคืนเขา แป๊บนึงลูก
อันนี้เพิ่งแทงมากันไม่ใช่เหรอพี่
ก็นายกบอกอ่ะก็เคลียร์นายกดิเขาบอกว่าเขาบอกว่าเห็นกักไว้แล้วนานแล้วอ่ะเขาบอกเงี้ย ไม่เอาลูกนั่งนี่ลูก
ใครเอาตำรวจมาใครเอาตำรวจมา
เออเดี๋ยวใครเพิ่งแทงมาคุยกับนายกดิเอาไปคุยเขาเลยเขาบอกว่าเห็นมึงกักกันไว้อ่ะบอกมันห้ามกัก
เฮ้ยเราเดินลงมาได้อะ
เฮ้ยเนี่ยมึงเคลียร์นายกก่อนมึงเคลียร์นายกก่อนเรื่องศพตำรวจอะเอาไง
เออมาเคลียร์นายกก่อนไป
ผมไม่รู้อะพี่ไม่เห็น
ก็หรือบอกเอามึงอุ้มตำรวจมาอุ้มตำรวจมา เอเตอร์ครับลูก
เนี่ยดูมาดิพี่
ไปแม่ไปไปแม่ไปไป
ไหนไม่เห็น ไม่เห็นหรอเอาที่ผมไป
เอาเนี่ยเฮ้ยมาเคลียร์หน่อยใครเพิ่งแทงมาหรืออะไรอะมึงมาคุยกับเขาหน่อยเร็วๆมึงเอาศพตำรวจมาหน่อยสิเอามืออะไรกันเร็วๆ
แล้วพี่อยู่ข้างหน้า
คืนหมอแล้วพี่
ไม่นายกเขาบอกให้มาเดี๋ยวคุยกับนายกก่อนว่ามึงเพิ่งแทงมาหรืออะไร
ไปคืนหมอคืน
ไม่อันนี้คือเพิ่งแทงมาหรืออะไรอ่ะพี่ไม่รู้ไงถึงถามว่าเพิ่งแทงมาหรือเปล่า เฮ้ยมันมีไอ้พวกตัวหลุดได้มาใหม่ด้วยก็เลยบอกเอาให้ชัวร์ก่อนว่ายังไง แล้วนายกไปไหนวะน้า
ก็คืนไปเลยไหมพี่มันจะได้ไม่มีปัญหา
นายกครับเนี่ยเอา อันไหนคือเอามันมีเพิ่งแทงมากับอันไหนที่อยู่นานแล้วครับ
ให้ศพพูดได้เลยครับ
ศพพูดได้เลยครับ
ใครที่เพิ่งมาหรือใครอยู่นานแล้ว
ผมเหลือ5 นาทีครับ
ชาวี่
6 นาทีครับพี่
ผม5 นาทีครับ
หัวฟ้า6 นาทีครับ
ใครที่พูดเลยครับใครที่
แล้วนี่ครับ
หัวน้ำตาล5 นาทีครับ
ก็อันใหม่หมดเลยดีครับ เพราะว่าไอ้ที่ผมไอ้ตอนแรกอะผมให้น้องเอาอุ้มออกไปหมดแล้วนะครับอันนี้มันคือเพิ่งมาใหม่หมดเลยนะที่ได้มาใหม่ครับ
อันนี้เหลืออยู่6 นาทีนะครับ
อ๋อเหลืออ๋อเหลือ6 นาทีนานแล้วเอาไปเลยเหลือ6 นาทีเอาไปเลยครับเดี๋ยวเหลือ6 นาทีเอาไปเลย ถ้าเหลือ6 นาทีต้องเอาไปเลยครับ
ที่อยู่นานวางเลยครับ
แล้วคุณหัวฟ้าครับเหลืออะไร
หัวฟ้าเลย6 นาทีครับพี่
อ่ะแล้วคุณคนเนี้ยครับคุณตำรวจคนเนี้ย
เก่าเอาเป็นเซตเก่า
อ๋อเซตเก่าเอาไปเลยครับเซตเก่าเอาไปเลยครับเซตเก่าเอาไปเลย
อุ้มนี้ก็นานแล้วนะคะพี่
ไม่ถ้าอุ้มอยู่เขาไม่ว่า แต่ถ้าเกิดว่าเอามาวางอ่ะเขาไม่ได้ห้ามมาวาง
มารับพี่
โอเคครับโอเค
ไปไหนมาครับไปเดินเล่น
นายกเอาไปเลยครับเนี่ยเอาไปเลยครับเอาไปเลย
ครับพี่
เท้าไปเดี๋ยวพี่ซื้อใหม่นะ
ไม่รู้ครับพี่มันน่า
อะไรหายไปเดี๋ยวพี่ซื้อแบรนด์เนมให้น้อง
รองเท้าผม
ช้างดาวเหรอใช่ไป
ใช่ครับ
พี่ซื้อพวกแอร์จอแดนให้น้องแค่นั้น
ของเขาผม พี่จงนะไม่ตามบริษัท
เดี๋ยวหน้า
ได้พี่จิตอรี่แต่พี่อะถามไอ้โจนะเว้ยบอกว่าเฮ้ยโจไอ้แซมมันหายไปไหนไอ้โจบอกมันก็เดินแถวนี้แหละ
โอ้โห
ไอ้โจ
อะไร
นี่ไปไหนวะผมอยากได้รถพอร์ตไว้เฮ้ย
ไอ้พวกมันมาพวกมันมา
ดูได้
ที่อะไร
มาไงอ่ะ
ไหนวะข้างบนเหรอ โทนี่อยู่ไหนโทนี่มาบดรถพอร์ตหน่อยโทนี่เอากุญแจพอร์ตมาหน่อย
ไม่ได้
โทนี่เอากุญแจพอร์ตมาหน่อย เออโดนออกมา อุ้ยเฮีย กุญแจพอร์ตพี่หน่อยพี่ไปดัก VIP ไปปะ
ได้พี่ไปดิ
ไปดิ
เหงาดิพี่เรื่องเป็นคนเหงาพี่อ่ะ
เปล่าพี่จะดูว่ามันอยู่ไหนกันหมด
ไปนะพี่ รถพาไปมันจะไม่จำได้
จอดหลบครับจอดหลบ
กลางคืนนี้ไอ้ซ่า
เท่ๆใช้คำเตือน
ไม่ใช่
ขอชมหน่อยวะแต่คนที่หลักตู้มาเกือบชั่วโมงอะ
ลงก่อนขอซ่อมพี่นึง
ไอ้แซมสอนเท้าทีหนึ่งได้ปะ
ทำไง ทำไงอะของเขา
เออว่ะไม่รู้ว่ะ
เฮ้ย
เดี๋ยวมากูดักพวกหยิบบู เอาขึ้นมา
เหมือนสู้หัวเลย ถ้าพี่ไปดักมาเจอ
อ่ะฮะ
ชาวบ้านถ่ายมาชาวบ้านถ่ายมาว่ามันอยู่แลนด์ AFK ในห้องน้ำ3ตัว
อยู่แลนด์ AFK ในห้องน้ำ3ตัวรอพี่กำลังไปพี่กำลังไปเออก็เดี๋ยวเอาล้อมนึงเดี๋ยวเอารอ อยู่ห้องน้ำแลนด์ไอ้นี่ AFK 3ตัวหลบอยู่ในห้องน้ำ
เขาแวะ ไม่กิน
แวะขี้แวะเยี่ยวมั้ง
เที่ยวเออไม่กินไม่เที่ยวไงแวะเยี่ยวก็ได้
แวะขี้แวะเยี่ยว ชอบพวกชาวบ้านโทรมาแล้ว ชาวบ้านเยอะซะด้วย
เนี่ยที่มาของคำว่าเขาว่า
เขาบอกเหรอ
เออเขาบอก
คนเต็มเซิร์ฟอ่ะเขาว่าล่ะน่าจะหลายเขาเลย
เขาเยอะเลยอ่ะเขาจนไม่รู้ใครเป็นคนเริ่มอ่ะ เขาอ่ะ
รั่วตรงไม่มาโอนแสนเลยเมื่อวานเลยพี่ฮาชิบหายเลยไอ้เฮีย
โดนแบนตามเลย
น่ะเขาของจริง
แล้วตอนบ่ายผมเจอคนเลื้อนด้วยพี่
มีด้วยเหรอ
แม่งท้าผมต่อยจบโลอ่ะ
เฮ้ยเอาดี
เออ
แล้วมันเป็นใครอยู่ไหนมาจากไหนอยู่ดีมาท้า
ผมไปเล่นอดอปมาอยู่ดีมันก็มาเปิดแบบว่าจะมาขโมยรถผมใช่ป่ะผมก็เลยไปแทงมัน พอไปแทงมันมันก็บอกจะแทงผมทำไมเนี่ยแต่แบบว่าพูดด่าเลื้อนเลยแล้วก็มีแบบว่าทำพี่กูเหรอทำพี่กูเหรอมา
ใครคือทำพี่กูเหรอ
ไอ้พวกน้องๆมันแหละน้องมัน
อ๋อพวกมันเอ้ยโทรบอกเลี้ยงนี่ถึงแล้ว ลงไปแล้ว
โทษครับพี่
ปลดเข็มขัดแล้วค่ะ
ไม่กินไม่เที่ยวแวะเยี่ยวเหรอ
เยี่ยวก็ได้ นะ
หน้าไฟแล้วพี่ เดี๋ยวผมให้ชาวบ้านถ่ายมาเรื่อยๆผมให้รูปละ100
โอ้โหจ้างด้วยสัตว์
คนที่เข้ามาห้องน้ำออกหรือเปล่าพี่ดิสเปล่า
ที่มันอยู่
เออเขาออกเปล่า
เข้ามาดิสเปล่า
เออหาที่หลบแล้วออกเปล่า
รัดเข็มขัด
แต่รอบนี้เข้าอื้อเลย
เออ
จริงๆเวลาว่างต้องไปหาไปคุยสภาพกันนะพี่หลบ
ช็อตไหนคุยอ่ะ อุ้มไม่หยุดเลย
ไม่ว่างไง
ก็ตอนแรกเราจะคุยกับสภาเรียกสภามาคุยแล้วก็โดนตีเลย
เผื่อแก๊งสูตรขาวมันได้นั่นอยู่ ให้นั่งเหนื่อยบ้าง วัยรุ่นทวิตนั่นนี่หว่าทวิต
ตอบอีกแล้วเหรอไม่ตอบแล้วมั้งเงียบไปแล้ว
ไม่หมายถึงเราสามคนอ่ะ
อ๋อ
อ้าวเฮ้ย
อะไร
ใครอ่ะ
อะไร
ใครอ่ะ
ใครอ่ะ
เหี้ยอะไรอ่ะเอามึงเหี้ยอะไรอ่ะ เอาเหี้ยอะไร เรืออะไรเนี่ยมึงเรืออะไรเนี่ยเฮ้ย
ใครอ่ะนี่คือใครอ่ะแวน
ผมชอบมันบอกมันตามค่าซ่อมผมเลยเอามันไอสัตว์มันพูดเหี้ยอะไรไม่รู้ เหี้ย
เมืองนี้แม่งเถื่อนว่ะ
เหี้ยเถื่อนว่ะ โคตรเถื่อนเลยว่ะ
ปลดเข็มขัดแล้วค่ะ
หลบปะ
ขึ้นไปดูดีกว่า เจอละปลอมตัวเป็นหมอ
ให้รู้นะว่าหลบในห้องอ่ะ มาน่ารักไหมละมึง เรียบร้อยแล้วไอ้นั่นคุยกับหมอยาวกูดูทรงแล้วไอ้โทนี่เฮียแพนกวิน แม่งเล่นหมอซะแล้ว สัตว์เมื่อกี้ยังคุยกูอยู่เลย แม่งไปซุยหมอซะแล้ว พี่แบงค์จ๋าจ้า เฮียโทน แป๊บเดียวไอสัตว์ไปซุยหมอซะแล้วเฮียรู้มาก รู้มาก ออกลูกคุยกับหมอไงออกลูกบอกเขาปลอมตัวเป็นหมอไง เฮียหลอกกู ไปซุยหมอ แสบจัด
พี่เอาเหรียญส่งจีมาพี่
อะไรที่ไหน
ไม่รู้พี่
ไป
รัดเข็มขัด
ขึ้นสี
ทำอะไรอ่ะ
ปลดเข็มขัดแล้วค่ะ
ไป พี่มันจีพี่หรือเปล่า จีผมเห็นปะ
รัดเข็มขัด
พี่เราบอกให้มาร์กไหม คืออะไรอ่ะ
พี่เอาเหรียญส่งมา
นะ
โอน พี่อยู่ไหน แลนแดงแลนแดงบ้านเราแลนแดงบ้านเรา เราหนึ่ง
แดงบ้านเรา
นะพี่ขับไปก่อนพี่ขับไปก่อน ตรงไหนต่อ พี่เฉินครับตรงไหนต่อแลนแดงแล้วไงต่อ แลนแดงแลนแดงแลนแดงบ้านเรา
เห็นแล้วเห็นฮอแล้ว
ไอ้หัวขาวนี่ขวา
เห็นแล้ว เฮ้ย
เขาท่อน้ำไปซ้าย
ไม่น่ามีบัตรประกันปะ วันนี้น่าโดนบัตรประกันนะ
ใช่
ส่งจีรอมาเลยพี่ค่อยระบำ พี่ยังเล่นตามอย่างเดียว เออแน่เลยเฮีย
ลงไปแล้ว
โอ้ยเว้ย
นี่เราดิขวาขวาขวามาขวา
แล้ว
ไป ไต่ขึ้นได้พี่
ขึ้นได้เหรอรถเรา
ไต่ได้บ้างไต่ได้บ้างไต่อะ
โอ้ จะไม่ทันตรงคว่ำไปแหละ
ไปรางน้ำหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยเดี๋ยว
เหินแน่เลยโอเวอร์
ชิว เหินโอเวอร์พี่เหินโอเวอร์ลานม่วง
รถจะพังแล้วบอกควันออกแล้วรถควันออกแล้ว
ลานม่วงลานม่วงลานม่วง
ออกมาเลย ดับแล้วบอกรถจะดับแล้วแลนม่วงมาเลย
รถจะดับแล้ว หน้าเหินโอเวอร์
พวกมันปะ
ไม่ขึ้นพี่ อะ นี่เจอใครอ่ะตอนนี้ผมอยู่ กำลังไปทะเลทรายพี่ไอ้ร้านหน้ากาก ไม่ให้พี่ไล่คนละคันกับผม
ใช่ผมไล่คนละคันอยู่รถจะพังแล้ว
พี่ไล่คนละคัน อยู่ร้านหน้ากากร้านหน้ากากอยู่ร้านหน้ากาก
พังแล้ว
ปลดเข็มขัดแล้วค่ะ
พี่โดนพี่โดนพี่โดน พี่ซูพี่หนีไปก่อนเลยพี่
เท่
ไม่ต้องหนีมึงไปคู่
เท่เกินไปพี่ อ่ะ มา
สวัสดี
ไหน ปล่อยเก่งไม่ไง ปล่อยเก่งไม่ใช่ไง เอาดิ
เนี่ยไปคู่ไหมล่ะ เฮ้ยได้ศพ ได้เพิ่ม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 เอาไปเอาไปเลยเอาไปได้เพิ่มได้เพิ่ม ผมว่ามันน่าจะหายจริงว่ะ เฮ้ยเฮียนี่กูยังไม่น่ารถอีกเหรอเนี่ย
มันเจออีโวอีกคันหนึ่งด้วยนี่ตอนแรก
อะไรนะโทน ใช่ใช่อีโวคันครับอีโวสีขาวแล้วก็หน้านี่ดำมันมีคันนะ เฮ้ยตำรวจมาด้วยนะ
ใช่พี่หรือไงหรือปล่อยเขาไหม
เอ้ยเอาให้พวกนี่ไปดิเอาให้พวกเกียร์ลากไปดิ
ไอเกียร์มันลากศพอยู่พี่
เฮ้ยเอากูซ่อมรถแล้วทำไมไม่ซ่อมวะ โทษไป
รัดเข็มขัด
ได้ไหม ชื่ออีโวขายคันนี้ก็น่าโดนนะไอ้ตามมาบัมเราอะ